สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็ได้มาเฮ็ดอาหารสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ายายติ๋วสิเฮ็ดหยังพี่น้อง ลาวกำลังหั่นหอมเด้อพี่น้อง ตอนนี้กระทะก็ได้ค้างแล้ว ผู้ใดอยากนะเขาตะเขามากินนำยายติ๋วพี่น้อง ลาวหั่นหอมแล้ว ลาวก็สิผัดเด้พี่น้อง แล้วก็ผัดหอม พอหอมสุกแล้ว ลาวก็สิใส่เห็ดพี่น้อง เห็ดที่ยายติ๋วไปเก็บมามื้อนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เมนูนี้ผู้ใดบ่ทันเฮ็ด เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็สิผัดเห็ด ผัดจนเห็ดสุกพู้นล่ะพี่น้อง บัดเห็ดลาวสุกแล้ว ลาวค่อยสิปรุงเครื่องพี่น้อง นี่เห็ดก็สุกแล้วพี่น้อง บัดนี้ลาวก็สิใส่เกลือเด้พี่น้อง เอาตามใจเจ้าของ เฮากินรสใดเฮาก็ปรุงรสนั้นพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็สิใส่พริกไทย พริกไทยป่นพี่น้อง สิเอาพริกไทยขาว พริกไทยดำ ตามใจ บัดนี้ลาวก็สิผัดจนเห็ดแห้ง เห็ดเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง แบบบ่มีน้ำจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้แห้งคักดอก บัดนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องเฮ็ดอาหารฝรั่งก็ได้อาหารอีสานก็ได้อาหารไทยก็ได้พี่น้อง บัดนี้เราก็ตั้งกระทะสองอันนี้พี่น้องบัดนี้เราสิทอดไข่ดาวพี่น้อง โพดคักบ่พี่น้อง กระทะก็สองหน่วยทอดไข่ดาวก็ เบิ่งดูพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ก็รอให้ไข่ดาวสุก นี่เห็นบ่พี่น้อง เครื่องปรุงบ่มีหยังมีแต่เกลือ เกลือแล้วก็พริกไทยแค่นี้ สุกแล้วพี่น้องยายติ๋วก็ได้เตรียมจานใส่ไข่ดาว จานหนึ่งก็เป็นขนมปังแล้วก็ใส่เห็ด เห็ดที่ยายติ๋วผัดแล้วว่าหั่นนี่ แล้วก็พอไข่เสร็จแล้วไข่ดาวสุกแล้วก็ เอาไข่ดาวกบเลย แล้วก็ใส่ซอสตามใจชอบพี่น้องนี่ก็เห็นบ่หน้าตาเขาเป็นจั่งซี้พี่น้อง อาหารฝรั่งก็บ่ได้ยากก็กินแบบนี้ เฮ็ดง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอกพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง บัดนี้ผู้ใดอยากใส่ซอสอันใดก็ใส่ตามใจเด้อพี่น้อง แฟนยายติ๋วเลาใส่หลายจักหน่อยเพราะว่าเอาที่เจ้าของกิน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีค่ะ